สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอวยพรคำมีจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว ประเพณีแห่ผ้าห่มเจดีย์ควนชลิกจัดขึ้นทุกปีในวันมาฆบูชาค่ะ ปีนี้นักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ลงพื้นที่เก็บภาพและความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน ในการแห่ผ้าห่มเจดีย์บนเนินเขาวัดควนชลิก ติดตามได้จากรายงานค่ะ
การแห่ผ้าขึ้นควนชลิก เป็นประเพณีที่เกิดจากแรงศรัทธาของชาวบ้านที่มีแด่องค์เจดีย์ที่มีอายุกว่า100 ปี ที่มีคุณค่าทางจิตใจของชาวบ้าน ซึ่งในครั้งอดีตบรรพบุรุษได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างเอาไว้ โดยผู้ใหญ่สายันแก้วมณีที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเจดีย์ท่านเลยริเริ่มความคิดในการนำผ้าขึ้นไปห่มเจดีย์บนเนินเขาของวัดควนชลิกแห่งนี้
ความร่วมมือวันนี้
จากภาพความร่วมมือวันนี้รู้สึกดีใจมากและมีกำลังใจที่จะ จัดงานและเป็นกำลังใจให้ชาวบ้าน ทำเต็มที่ครับ
ครับชาวบ้านได้อะไรครับจากกิจกรรมนี้คิดว่า
ชาวบ้านได้อิ่มบุญครับหนึ่งอิ่มบุญสองปีหนึ่งครั้งหนึ่งที่จะได้ขึ้นยอดเขาพระเจดีย์เพราะน้อยคนมากนะครับ คนเฒ่าคนแก่บอกว่า20 กว่าปีแล้วไม่ได้ขึ้นเมื่อจะนานปีแรกเขาก็ได้ขึ้นมาเขาก็ขอบคุณผมมากว่าถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่คงไม่ได้ขึ้นมา และ ชาวบ้านส่วนใหญ่ขึ้นมาก็รู้สึกว่า สบายใจเพราะได้ชมทิวทัศน์ที่สวยงามและอิ่มบุญครับผม
การแห่ผ้าไปห่มเจดีย์ของชาวบ้านควนชลิกนั้น จะจัดตรงกับวันมาฆบูชาของทุกปี ซึ่งการแห่ผ้าที่นี่มีชาวบ้านทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ เด็กและเยาวชนที่ร่วมด้วยช่วยกัน ถือผ้ากันคนละมุมเดินขึ้นไปบนเนินเขาที่มีความลาดชัน ระยะทางกว่า 1 กิโลเมตรอย่างทุลักทุเล ถึงจะเหนื่อยชาวบ้านก็ไม่ย่อท้อ ซึ่งบรรยากาศในงานก็เป็นไปอย่างสนุกสนาน
ครับมาทุกปีไหมครับ
มาทุกปีค่ะ
อ๋อได้มีส่วนร่วมได้มั้งครับในการให้ผ้าเนี่ย
เนี่ยก็มีส่วนรวมกันเนี่ยช่วยซื้อผ้าให้ผ้าขึ้น ข้างบนบนเจดีย์เนาะ
ครับรู้สึกปันปลื้มมั้งครับ
กับเนี่ยภูมิใจที่ว่า ในหมู่บ้านได้ทำพิธีได้คนได้ มีความศรัทธาเนาะว่า ในหมู่บ้านเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ คน ต่างถิ่นต่างอะไรเขาก็ได้มาเที่ยวมาอะไรพนานะ
ฟื้นคู่ของตำบลควนชะลิกเราให้ได้เติบโตพอมีเรามีวัตถุโบราณวัตถุเก่าแก่ของตำบลควนชะลิกตีว่า ของโบราณแต่คอนมาครับ
ครับ คุณค่าที่คาดว่าจะได้จากงานนี้มันมาได้อะไรกับชุมชนครับ
คุณค่าจริงๆแล้วคุณค่าที่ได้ให้กับชุมชนมากที่สุดความร่วมมือความสมานฉันท์ความรักความสามัคคีของแต่บรรพบุรุษเขาให้กับชุมชนของพี่น้องตำบลควนชะลิกครับ
จากแรงศรัทธาของคนในชุมชนที่มีแด่องค์เจดีย์ซึ่งเป็นการแสดงถึงความเคารพต่อบรรพบุรุษของพวกเขา สู่การร่วมแรงร่วมใจกัน จนเกิดเป็นประเพณีแห่ผ้าขึ้นควนชะลิก และนี่ก็เป็นการสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นแก่คนในชุมชนควนชะลิกต่อไปในอนาคต นักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช รายงาน
การสืบสานประเพณีเหล่านี้นอกจากจะสะท้อนถึงแรงศรัทธาที่มีต่อองค์เจดีย์แล้ว ยังเป็นกิจกรรมที่ทำให้เยาวชนได้ทำร่วมกันกับผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนด้วยค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ได้ เพียงแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวเข้ามาที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ